โหลดแอป UltimaLife วันนี้คุณจะพบกับอะไรใหม่บ้าง ดีไซน์ใหม่สวยงามใช้งานง่าย เมนู Products จะพาคุณไปพบกับข้อมูลผลิตภัณฑ์ ครบถ้วนทั้งสรรพคุณ สารสกัดจากธรรมชาติ ที่ได้รับการคัดสรรมาแล้วอย่างดี พร้อมวิธีการรับประทาน เมนู AR SCAN ระบบจะพาคุณเข้าสู่แอปพลิเคชัน Ultima Life AR ที่ใช้คู่กัน กดที่เมนู AR SCAN จากนั้นสแกนหน้าจอไปยังผลิตภัณฑ์ เสียงบรรยายและภาพสามมิติจะปรากฏขึ้น อีกขั้นของเทคโนโลยีที่ผลิตภัณฑ์สามารถให้ข้อมูลได้ด้วยตัวเอง ให้คุณเข้าใจการทำงานของผลิตภัณฑ์ได้อย่างละเอียด ถูกต้อง และยังมีลูกเล่นของภาพสามมิติ ที่คุณสามารถปรับทิศทางได้ สามร้อยหกสิบ องศา เมนู Ultimate Body ระบบจะพาคุณมาพบกับภาพสามมิติ ที่จะอธิบายการทำงานของร่างกาย ขยายภาพได้ เห็นชัดทุกอวัยวะ และหมุนภาพได้รอบทิศทาง สามารถเลื่อนค้นหาอวัยวะที่คุณต้องการดูแลเป็นพิเศษ แล้วกดเข้าชม คุณจะได้รับคำแนะนำข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลอวัยวะสำคัญของคุณ อีกขั้นของนวัตกรรมปฏิวัติวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่ในมือคุณแล้ว โหลดเลยแอปพลิเคชัน UltimaLife